นิทานอีสปเรื่องลูกวัวขี้เกียจ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกวัวตัวหนึ่งมักมีนิสัยเกียจคร้านไม่ยอมทำงาน วันๆก็เอาแต่วิ่งเล่นบนทุ่งหญ้า ระหว่างที่ลูกวัวกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้นก็เห็นวัวแก่เดินลากเกวียนผ่านมา เจ้าลูกวัวก็เข้าไปเย้าแหย่ล้อเลียน โธ่ วัวแก่ผู้น่าสงสารต้องลากเกวียนทำงานหนักจนขนสกปรกเกรอะกรัง ดูข้าสิกินอิ่มนอนหลับสบาย ขนก็สะอาดเงางามราวกับเส้นไหม วัวไม่พูดสิ่งใดยังคงลากเกวียนต่อไปตามทาง ต่อมาวันหนึ่งเมื่อชาวบ้านลากลูกวัวเพื่อนำไปฆ่าสังเวยพิธีบูชายัญ วัวแก่เห็นดังนั้นก็พูดขึ้นว่า เป็นยังไงล่ะ เพราะเจ้าขี้เกียจแท้ๆอยู่ไปก็ไม่ทำประโยชน์ จึงต้องพบจุดจบเช่นนี้ช่างน่าสงสารยิ่งกว่าข้าที่ต้องทำงานหนักเสียอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้เกียจคร้านมักพบจุดจบอันน่าเศร้า พุทธภาษิต โกสัจชังพยโตทิสวาวิริยารัมพันจะเขมโตอารัฐวิริยาโหตเอสาพุทธานุสาสนี ท่านทั้งหลายจงเห็นความเกียจคร้านว่าเป็นภัย และเห็นการปรารภความเพียรว่าเป็นความปลอดภัย แล้วปรารภความเพียรเถิดนี้เป็นพุทธานุสาสนี นิทานอีสปเรื่องมดกับดักแด้ ในวันอากาศแจ่มใสมดตัวหนึ่งกำลังวิ่งออกหาอาหารอย่างคล่องแคล่ว มันเดินข้ามผ่านดักแด้ตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายจากดักแด้เป็นผีเสื้อ ดักแด้ที่ขยับหางของมัน ทำให้มดจ้องมองด้วยความสนใจและรู้ว่าสิ่งที่มันเห็นมีชีวิต เจ้ามดไม่เคยเห็นสิ่งนั้นมาก่อน มันรู้สึกไม่ค่อยชอบและนึกรังเกียจ น่าสงสารจริงๆเลยมดร้องด้วยเสียงเหยียดหยัน เจ้านี่ช่างมีโชคชะตาที่น่าเศร้าอะไรเช่นนี้ ในขณะที่ข้าสามารถที่จะวิ่งไปไหนมาไหนได้ตามที่ใจต้องการ ปีนขึ้นยอดต้นไม้ แต่เจ้าได้แต่นอนนิ่งในเปลือกของตัวเองอยู่ตรงนี้และมีแรงแค่ขยับหางเท่านั้น ดักแด้ได้ยินคำเหยียดหยันที่มดพูดออกมาทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้โต้ตอบใดๆ ไม่กี่วันต่อมาเมื่อมดตัวดังกล่าวเดินผ่านมาทางนั้นอีกครั้ง ก็ไม่พบสิ่งใดอีก นอกจากเปลือกของดักแด้ที่ยังคงอยู่บริเวณนั้น มันประหลาดใจว่าสิ่งที่อยู่ในเปลือกกลายไปเป็นอะไร มดรู้สึกทันทีว่าตัวเองกำลังได้รับร่มเงาจากปีกที่สวยงามของผีเสื้อ เห็นข้าไหม ผีเสื้อพูด เจ้าน่าเวทนายิ่งนัก ตอนนี้เจ้าสามารถโอ้อวดพละกำลังของเจ้าในการวิ่งและปีนไต่ได้เท่าที่เจ้าอยากให้ข้าฟังได้นะ จากนั้นผีเสื้อก็บินขึ้นไปในอากาศมุ่งหน้าไปตามสายลมที่แผ่วเบาในฤดูร้อนจนลับสายตาของมดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรตัดสินคุณค่าของผู้อื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก พุทธภาษิต อัตตานะเมลปทมังปฏิรูเปนิเวสเย อทัญญมนุสาเสยยอนอกิลิสะเสยยอปนัตถิโต บัณฑิตพึงตั้งตนไว้ในคุณอันสมควรก่อน สอนผู้อื่นภายหลังจึงไม่มัวหมอง นิทานอีสปเรื่องจักจั่นกับมดง่าม การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีจักจั่นเจ้าสำราญตัวหนึ่งมีนิสัยเกียจคร้าน ชอบความสะดวกสบาย ตลอดช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมามดง่ามพากันหาอาหารไปเก็บสะสมไว้ในรัง แต่เจ้าจักจั่นมัวแต่ร้องรำทำเพลง สนุกสนานไปวันๆ ครั้นถึงฤดูหนาวหิมะตกหนักมดง่ามเก็บตัวอยู่กับเม็ดพืชที่มันได้หาเก็บเตรียมพร้อมไว้ ส่วนจักจั่นนั้นไม่สามารถหาอาหารกินได้ อดอยู่หลายวัน จนในที่สุดต้องซมซานด้วยความหิวโหยมาเคาะประตูรังของมดง่ามที่เคยรู้จักกัน ได้โปรดเถิด ข้าขาดอาหารมาตั้งหลายวันขออาหารให้ข้ากินประทังความหิวหน่อยได้หรือไม่ ข้าสัญญาว่าเมื่อพ้นฤดูฝนนี้ไปแล้ว ข้าสัญญาว่าจะหามาใช้คืนให้เป็นเท่าตัว เจ้าจักจั่นพยายามวิงวอน มดง่ามถึงถามขึ้นมาว่าแล้วในฤดูร้อนมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ใครๆเขาพากันทำมาหากินตัวเป็นเกลียว เจ้าไปทำอะไรมาจึงไม่หาอาหารมาเก็บไว้เล่า จักจั่นตอบว่า เพราะว่าข้าไม่มีเวลานะสิข้ายุ่งอยู่กับการร้องเพลงตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เมื่อตอนที่เจ้าและเพื่อนๆขนอาหารผ่านมา ก็ได้ยินมิใช่หรือครั้นพอถึงฤดูฝน ก็ไม่มีอาหารเหลือให้เก็บไว้เลย ฝ่ายมดง่ามได้ยินดังนั้นก็หัวเราะกับตอบของจักจั่นพลางเก็บเม็ดข้าวกองพูนของตนไว้ในห้องใต้ดิน แล้วเอ่ยเย้ยจักจั่นว่าในเมื่อฤดูร้อนเจ้าเอาแต่ร้องเพลงไปวันๆ เมื่อถึงฤดูฝนทำไมเจ้าไม่เอาเวลาไปเต้นรำด้วยล่ะ กล่าวจบมดก็ปิดประตูทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ขยันย่อมไม่ประมาท เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตย่อมไม่อดอยาก คนเกียจคร้านและประมาทมักปล่อยเวลาไปกับความต้องการที่โง่เขลาของตน จึงมักจะได้รับความลำบากยากแค้นในอนาคต พุทธภาษิต อฏฐาตากัมมเทเยสุอปปมัตโตวิทานวา สมังกัปปเปติชีวิตังสมโพตังอนุรักขติ ผู้ขยันในหน้าที่การงานไม่ประมาทเข้าใจเลี้ยงชีพพอสมควรจึงรักษาทรัพย์ที่หามาได้ นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมาป่าตัวหนึ่งกำลังกินน้ำอยู่ที่น้ำตกบนเนินเขา และพอมันเงยหน้าขึ้นมาก็มองเห็นลูกแกะตัวหนึ่งกำลังจะกินน้ำที่ไหลลงไปเบื้องล่าง มันคิดที่จะจับลูกแกะกินเป็นอาหาร จึงหาข้ออ้างและตะโกนว่า เจ้าบังอาจมากวนน้ำที่ข้ากำลังกินอยู่ให้เลอะโคลนสกปรกได้อย่างไร เปล่านะ ท่านข้าเปล่า เจ้าลูกแกะพูด ถ้าน้ำข้างบนนั้นมีโคลนปนอยู่ ก็แสดงว่าข้าไม่ได้เป็นต้นเหตุแน่นอน เพราะน้ำนี้ไหลลงมาจากตรงที่ท่านยืนอยู่ก่อนแล้ว เจ้าหมาป่าจึงพูดกลับไปว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ทำไมช่วงเวลานี้เมื่อปีที่แล้วเจ้าถึงมาด่าว่าข้าเสียหายหายด้วย เป็นไปไม่ได้หรอกท่าน เจ้าหมาป่าคำราม ถ้าไม่ใช่เจ้าก็ต้องเป็นพ่อของเจ้าแน่ๆว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็กระโจนเข้าตักครุบลูกะแกะผู้น่าสงสารและขย่ำกินอย่างไม่สนใจเหตุผลของเจ้าแกะนั้นเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วมักหาข้อแก้ตัวให้กับการกระทำของตัวเองได้เสมอ พุทธภาษิตทุวิชาโนปราภโว ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อม นิทานอีสปเรื่องกวางกับเสือ กวางตัวหนึ่งหนีการตามล่าของนายพราน กระโจนเผ่นหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อพบถ้ำแห่งหนึ่งก็ลนลานรีบเข้าไปหลบซ่อน โดยไม่ทันได้สำรวจให้ดีเสียก่อน ขณะนั้นเสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ในถ้ำ ได้ยินเสียงฝีเท้าของกวางก็สะดุ้งตื่น มันเห็นกวางเดินตื่นกลัวเข้ามาเสือโคร่งก็แสยะยิ้มแยกเขี้ยวนึกในใจว่า โอ้โห วันนี้โชคดีจริงๆ จู่ๆก็มีเหยื่อมาให้ขย้ำกินถึงที่ เสือโคร่งหมอบซุ่มรอให้กวางเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วกระโจนเข้าตะปบกวางโชคร้าย กินเป็นอาหารได้อย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงมีสติพิจารณาให้รอบคอบก่อนเสมอพุทธภาษิตสติโลกสมิชาคโร สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก